อยากจะถามอะไรครับช่างเปิ้ล
จะถามว่าการแบ่งผมอะค่ะข้างหน้าทรงนักเรียนเนี่ยมันมีแถวหนึ่งแถวสองแถวสามแถวสี่แต่การวางหวีที่เราจะตัดเนี่ยค่ะควรใช้ตรงกลางตัดหรือว่าใช้ริมตัด อะไรประมาณ
แนะนำให้ใช้ตรงกลางเนี่ยกลางหวี
กลางหวีเลย
ส่วนด้านหนานะ
ค่ะ
หวีมันมีสองส่วนใช่ไหมส่วนด้านหนากับส่วนด้านถี่ใช่ไหมเนี่ย
ดันถี่ใช่
เนี่ยหนากับถี่ผมแบ่งออกไปแล้วใช่ไหมเนี่ยสองสองส่วน
ใช่ ใช่
จับจับหวี เห็นไหมส่วนด้านหนาเนี่ยครึ่งหนึ่ง ส่วนด้านถี่ครึ่งหนึ่ง
ใช่
ส่วนด้านหนาเนี่ยผมแบ่งออกไปอีกสองส่วนถูกไหม
ถูกค่ะ
เราจะใช้ส่วนตรงที่สองเนี่ยในการตัด
ไม่ว่าจะเป็นแถวไหนเริ่มจากใช้ส่วนที่สองพักไอ้ตัดออกมาอืม
ใช่ใช่ เห็นแถวที่หนึ่งไหมที่ที่เราที่เราวางหวีเนี่ย
ค่ะ มันก็จะไล่ขึ้นไปอย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์ มันก็จะไล่ขึ้นไป
เห็นไหมเนี่ย หวี ข้างบนเนี่ยทรงนักเรียนนะ แบ่งออกเป็นสี่สี่แถวนะ
ค่ะ
แถวที่หนึ่งใช่ไหมเนี่ย แถวที่สอง
ใช่ ใช่
แถวที่สามแถวที่สี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตอนที่เราจะเดินหวีตัดเนี่ย ให้เดินหวี
ตรงกลาง
ให้ นอนหวีแล้วก็เดินตามตามตามเส้นใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
ตามแนวที่ที่เห็นเนี่ย
ใช่
ตัดแล้วง้างหวีกลับ ตัดแล้วง้างหวีกลับ ตัดแล้วง้างหวีกลับอันนี้ตัวบิดนิดหน่อยอย่างเงี้ย
ใช่
งัดลักษณะงัดหวีเอานิดนึงเอาเดินเลย
ใช่
ตัดให้ดู ตัดเลย
ถูกไหมคะ
นั่นแหละ
อืม
เดินมา พี่ยืนอยู่นั่นแหละยืนอยู่นั่นแหละไม่ต้องมา
เอา
มาแต่มือพี่มาแต่มือ
แล้วมันจะถึงไหมเนี่ยแขนสั้นอยู่
เอามา ตักอย่างเงี้ยพี่แขนพี่ยาวไปถึง ยู เอส เอ ไปถึงรัฐโอไฮโออ่ะพี่เนี่ย ใช่ไหมเดินไปให้สุดใช่ไหมเนี่ย
ใช่
เอาเปิดเครื่อง ปรับโยกฟันขึ้นสุดเป็นฟันศูนย์ นั่นแหละไถ ใช่ไหม นั่นแหละ ไถมาเลย center ก็พอเอาแถวที่สอง
ก็กะอยู่ตรงนี้
ใช่แถวที่สอง ตักข้างล่างวีกลับ ตักข้างล่างวีกลับ โอเคไหม
โอเค
นั่นแหละ
แถวสาม
แถวสามก็ตัก ยกขึ้น ตักง้างปลายวีกลับเล็กน้อย little bit นิดเดียวไม่ต้องเยอะ แถวที่สี่ ยกขึ้น มายืนฝั่งนู้น
กลับมาอยู่ฝั่งนี้
มาแถวที่หนึ่งอยู่นี่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ก็ตัด
อ่ะหยุดก่อน แถวที่หนึ่งอยู่นี่ใช่ไหม หนึ่ง สอง
ก็วางฝั่งนี้
สาม สี่
ใช่ก็วางนี้ถูกไหมล่ะ
ใช่ไหมเอาเดินเดิน จำได้ไหม
จำได้อ่ะสองประมาณนี้
อืมสองสองก็ตัดง้างวีกลับ นั่นแหละ จับประเด็นวิธีที่สองดิ
อืม
ที่หกไปตั้นดี
อ๋อ
เออ เดินใหม่แถวที่สอง ใช่ไหม ดึบดึบ ใช่ไหม
จ้ะ
อ๋อแถวที่อะไร
แถวที่สาม
แถวที่อะไร
แถวที่สี่
จำได้ไหม ไม่ต้องไม่ต้องเอียงมากพี่วางหวีใหม่
ถูกไหม
ตัดนิดหน่อย ค่อยๆค่อยๆโค้งใช่ไหมค่อยๆโค้ง ค่อยๆโค้งหวีเข้ามา หา center ใช่ไหม ค่อยๆโค้ง เอา
พอไปเห็นด้านนู้นแล้วก็ทำ
พอ ทีนี้เอาลองฟันเบอร์สองมาดิ ทีแรกผมบอกว่า เอา ตั้งแต่เริ่มต้นเลยไหม ตัวนักเรียนนะเริ่มต้นนะทบทวนนะ หาขวัญให้เจอใช่ไหมขวัญอยู่นี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ต่ำกว่าขวัญเท่าไหร่สามนิ้วใช่ไหม
สามนิ้วค่ะ
ฉีกลากลงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
พอฉีกลากลงเสร็จใช่ไหม แล้วก็ทำนวลด้วยการถอยคันโยกใช่ไหมครับอีกวิธีหนึ่งอ่ะถอยคันโยก
ค่ะ
ศูนย์จุดห้า ก็สไลด์ขึ้นไปเท่าไหร่หนึ่งเซนใช่ไหม ทำรอบศีรษะนะ step สองทำอะไรถอยมาสองแป๊กลบเส้น
อืม
แล้วก็ใช้เบอร์หนึ่งดันขึ้นไปใช่ไหม ข้างบนก็เป็นเบอร์สองเอาเบอร์สองไถจวดเลย สวมตรงฟันไถเลย ดิฟโพวิตันดีไถจากไหนเดี๋ยวไถประมาณกลางหัวใช่ไหมครับ
ใช้
จำได้ไหมที่ที่ผมสอนอ่ะจำได้ไหม
กลางหัวหนึ่งสอง
ใช่ไหม อ่ะไปยืนฝั่งโน้น ไปยืนฝั่งโน้น ไถย้อนกลับมา เนี่ย จำได้ไหม
กลางอ่ากลางหัวพออ่ะเบอร์สอง
แล้วก็ที่เหลือก็ไถเลยสไลด์ออกจำได้ไหม
อ่ะ เอาใช้เบอร์เดิมเนี่ยเหรอคะอาจารย์
กับเบอร์สองนี่แหละไถสไลด์ออก
อืม
ก็แค่นั้นนะพี่
ตอนแรกเอาแค่กลางกลางกลางพอมาข้างหน้าก็สไลด์ออก โอ้ยอ่ะอืมไม่ต้องเปลี่ยนเบอร์แต่แต่
ใช่ ทีแรกทีแรกทีแรกเราต้องเราต้องมายืนฝั่งนี้เพื่อจะไถให้มันย้อนตอถูกไหม
ค่ะ
เดินมาเดินมา
อืม
ย้อนตอใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหมเนี่ยกลางหัวใช่ไหมไถคือกลางหัวกลางใบหูเนี่ย
ใช่
ใช่ไหมเนี่ย จำได้ไหม
ค่ะ อืม
ใช่ไหม
ใช่
เสร็จแล้วไปยืนฝั่งนู้น สไลด์ออก สไลด์ จำได้ไหม สไลด์สไลด์เชิดออกด้วย
อืม
ถ้าพี่ต้องเชิดออกนะถ้าพี่ลงไปเนี่ยมันจะเป็นอะไร
ไปโดนผมเขา
มันจะเป็น skinhead ไง
อ๋อ
เชิดออกให้มันยาวประมาณสองเท่าไหร่สองเซนถึงสี่เซนนะข้างหน้า
อืมก็เหลืออย่างเงี้ยใช่ไหมเหลือตรงนี้
เออประมาณนี้สองเซนเนี่ย จำได้ไหม พอเราฟันออก
อืม
พอเราไถข้างบนเคลียร์เคลียร์ข้างบนเบอร์สองเสร็จแล้วใช่ไหม มันจะเหลือขอบตรงนี้ใช่ไหมที่ที่เราจิกไว้อะจำได้ไหม
ใช่
ที่เราที่เราพ่นไปเรื่อยแล้วจิกลากลงเนี่ย
ก็ลบ อ่าค่ะ
แล้วก็ถอยกันโยกสุดใช่ไหมเป็น ศูนย์จุดห้า ใช่ไหมครับสไลด์ให้มันจางใช่ไหม
ใช่
เป็นนวลถูกไหม
ถูกค่ะ
รอบศีรษะ
อืม
ต่อไปก็อะไรลบเส้นด้วยถอยคันโยกมาสองแปลง
หนึ่งเซน เดี๋ยวอ่าให้เป็นสองเซนมาลบเส้น
แล้วก็ลบเส้น
ศูนย์จุดห้าลบเส้นอืม
แล้วก็เก็บด้วยหวีก็จบแล้วพี่ จำได้ไหม
ไม่อันนี้คือเสร็จอันนี้คือเสร็จแล้วต้องทำแบบนั้นอีกเหรอหรือว่าจบแล้วที่
พี่ได้สองแบบนะ มันมีสองวิธีที่ผมสอนอ่ะ
อ่า
วิธีแรกที่ผมสอนแบบง่ายๆใช่ไหม ก็คือใช้รองฟันหมด
ใช่ใช่เออ
ใช้รองฟันหมดเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็อีกวิธีหนึ่งคือใช้หวีล้วนๆร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไม่มีรองฟันไง
ใช้หวีล้วนๆ ใช่ใช่
ก็แค่นั้นเอง พี่ก็จะได้ทั้ง
อืม
basic แล้วก็แบบ ทางด่วนแล้วก็แบบลูกรัง
แล้วแล้วอย่างเงี้ยให้ใช้อันไหนก็แล้วแต่มาทรงมันจะออกมาเป็นทรงเดียวกัน
ใช่
ทรงเดียวกันใช่ไหมไม่ใช่ว่าใช้หวีเป็นอีกแบบหนึ่งใช้ใช้ตัว อย่างนี้เป็นอีกแบบมันเร็วอืม
ใช้รองฟันมาเร็ว ด่วน
ด่วน
fast cut แต่ใช้หวีคือละเอียด
อืม แต่เมื่อกี้ลองฟันที่อาจารย์พูดก็คือที่บอกเบอร์สองอ่ะไถครึ่งหัวพอถูกไหมแล้วครั้งนี้ก็คือไถกลับ
เดี๋ยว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 อย่าว่า
ผิดเปล่าเอาไม่ผิด
วางทีแรกอะใช้รองฟันเบอร์สองไถแค่กลางกลางหูใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
ไถจากกลางหูไปข้างหลังถูกไหม
ข้างหลังถูก
ใช่ไหม
เสร็จแล้วอะทำยังไงอ่ะเสร็จจากเบอร์สองแล้ว
เสร็จแล้วใช่ไหม
อ่ะ
แล้วก็ไปยืนฝั่งนู้นแล้วก็ไถสไลด์ออกไปนู่น
ไม่ต้องจำฝั่งด้วยใช่ไหมเนี่ยคือสรุปว่านึกว่ายืนฝั่งไหนทำก็ได้แต่ว่าทำเหมือนกันคือเบอร์สองก็เบอร์นี่อันนี้ไม่ยืนเบอร์สองอันนี้ไม่
จำดิ คืออย่างนี้พี่ ฟังก่อนฟังก่อน ผมมันชี้ไปข้างหน้า
อืม
เราต้องไถสวนเส้นทางเส้นทางเส้นทางผมมันใช่ไหม
เส้นผมใช่ใช่
เพื่อจะให้ผมมันขาดไงถ้าไปยืนอยู่ฝั่งนู้นตัดผมไม่ขาด
ใช่ เหรอหมายถึงเบอร์สองนะอาจารย์พูดถึงเบอร์สองครึ่งหัว
ใช่ เบอร์สองใช่ไถเบอร์สองกลางใบหูเนี่ยไถมานี่ใช่ไหมเนี่ย
อ่า อ่า ครึ่งหัวอ่ะครึ่ง อ่ะเสร็จแล้ว
แต่ว่ามันเหลือตรงข้างหน้าใช่ไหม
ใช่แล้วก็ไปยืนฝั่งนี้อืม
แล้วพี่ยืนฝั่งนู้น แล้วพี่ก็วาง
สวนกลับมา
โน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  ไถเหมือนเดิมอ่ะ ไถเนี่ย ไถไปนู่นแต่เชิดลองฟันขึ้น
อืม ไถไถเชิดขึ้นอย่างนี้
ใช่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 
แต่ตอนเราอยู่ตรงนี้ไถลง
ใช่ไถย้อนกลับมา
อ้าวแล้วตรงนี้เราถึงเราไถลงเสร็จเนี่ยตรงเนี้ย
ไถย้อนต่อ
อาจารย์บอกว่าไถย้อนต่อต้องไถให้สุดตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่
ไม่ใช่ว่าไถครึ่งหัวแล้วยืนฝั่งนี้แล้วไถครึ่งหนึ่งไม่ได้
ไม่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 
ก็คือไถให้หมดพอไถเสร็จก็มายืนฝั่งนี้
ใช่ ใช่
ยืนฝั่งนี้เสร็จก็คือสวนขึ้นมา แล้วก็คือทำอย่างนี้เชิดขึ้น
ใช่ สวมลงฟันเบอร์สองด้วยเอาเบอร์สองมาสวมด้วย
เชิดขึ้นเชิดขึ้น ต้องจำทิศ
พีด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 
ชอบอ๋อ ชอบมีเป็นคนหลงทิศอีก <laughs> ต้องจำทิศ
ไม่ก็บอกว่าจะแก่จะแก่
ต้องจำทิศอีกเป็นคนหลงทิศอยู่ด้วย
มันมีแค่สี่ทิศเองพี่
เออตายแล้ว
อืม
อะไรเนี่ยทำไม
อืมเอาใหม่เริ่มใหม่
ได้ไหม
มาเดินฝั่งนี้
อืม
เดินฝั่งนี้เดินมาเย็กลบไปนู่น เออเดินให้มันถูกตำแหน่งถ่ายย้อนต่อใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
กลางใบหูใช่ไหม
ใช่
ถ่ายมากี่แถวก็ถ่ายหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดถ่ายย้อนกลับมาใช่ไหมเนี่ย
อืม ใช่
เสือใช่ไหมพี่ก็ไปยืนฝั่งนู้น
อืม
แล้วก็ไถ
อะไร
มันจะมีผมอยู่ครึ่งหัวใช่ไหมพี่ก็ไถ slope ขึ้น
เนี่ยตรงนี้
ถือก็ไถยาวๆไถอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เพื่อรักษาความยาวข้างหน้าด้วยถ้าพี่ไถลงมาอย่างเงี้ยผมข้างหน้ามันสั้นไง
อืม อืมจะไปหมดอ๋อ
เข้าใจไหม
คือไม่ได้งัดแต่ว่าก็ไม่ต้องลงไปข้างล่าง
เออ
ไม่ต้องโค้งตามหัว
นิ้วอ่ะพี่ก็ดันขึ้นมาอย่างนี้ก็ได้เอาดันขึ้นมาอย่างนี้ได้ เอาหวีดันเอออย่างเงี้ยดันขึ้นแล้วก็สอยออก
นะ
อืมอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อ๋อหมายถึงให้ผ่านนิ้วไป
เออผ่านนิ้วไป
แต่ผมมันจะไม่หายเลยก็ปิดงั้นเราปิดไว้อย่างนี้ไม่ดีกว่า
ไม่หายเลยพี่ จะหายยังไงเพราะว่าจะเชิดขึ้นไงไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องปิดดันขึ้น แล้วก็เชิดไปอย่างเงี้ย
อ๋อ
จำได้ไหม
ได้
ที่เหลือก็มาลบเส้นใช่ไหม
ใช่
เอาพอลองฟันออก อืมถอนผสมผสาน เนาะ ถอนกันโยกสุด เป็น ศูนย์จุดห้า ใช่ไหมพี่ก็สไลด์ขึ้น
อืม
ถอยมา ไม่ต้องเปิดเครื่องหรอกถอยมา คำนวณใช่ไหม
คำนวณนะหนึ่งเซนเหรอเออ
เออ คำนวณ เสร็จแล้วก็อะไรถอยมาสองแป๊กเพื่อลบเส้น
นะ
แล้วพี่ก็ลบเส้นจำได้มันจะมีเส้นอีก
อันนี้ไว้ลบขอบใช่ไหมตัวนี้
ลบเส้นลบเส้น
ลบเส้น
เมื่อกี้คำนวณใช่ไหม ศูนย์จุดห้า
ศูนย์จุดห้าทำนวนอันนี้ลบเส้นลบเส้นกับลบขอบเหมือนกันไหมคะ
ใช่ ไม่เหมือนฟังชื่อก็ไม่เหมือนกันแล้ว
ไม่เหมือน เอาจริง ต่างกันยังไงถ้าเป็นเส้นกับเป็นขอบ
ก็เส้นก็ ศูนย์จุดสอง ลบไงสองแป๊กอ่ะ จะสูงจะสูง ลบอยู่แค่นี้
อืม
ขยี้แค่นี้
อ่า
ถ้าพี่ใช้ ศูนย์จุดสอง สไลด์ขึ้นไปอีกมันก็เท่ากับพี่ไปอะไรไปตัดให้ ศูนย์จุดห้า สั้นลงกว่าเก่าถูกไหม
สั้นลงกว่าเก่าเพราะศูนย์จุดสองมันสั้นกว่าศูนย์จุดห้า
ใช่ไป
ใช่ไหมความหมาย
ไป จำได้ไหม
อืมอันนี้
อืมกลับไปทบทวนเอาอยากถามอะไรก็ถามตอนเนี้ย
ศูนย์จุดสอง
กำลังอยากตอบอยู่ถามมา
อืม ที่นักครูบอกว่าให้ดูใบมีดเนี่ยถ้าเกิดยิ่งยื่นออกมาคือผมมันจะยาวถูกไหมคะถ้าเราตกสับสนในการขึ้นลงอ่ะอันนี้คือศูนย์อาจจะเป็นศูนย์จุด หนึ่งไอ้ศูนย์จุดนะ
ถอยถอยสุดเลย ศูนย์จุดห้า
ไปจุดนี้
ถอยสุดเลย ศูนย์จุดห้า เนี่ย
อ่ะศูนย์จุดห้า
คันโยกสุดลงมา
อ่าแล้วถ้าถอยขึ้นมาอันหนึ่ง
ถอยขึ้นมา ศูนย์จุดสี่
ศูนย์จุดสี่
ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสอง
ใบมีดมันจะต่ำต่ำลงไป
แล้วก็ ศูนย์จุด
ศูนย์ไม่มีละ
ศูนย์จุดหนึ่ง หนึ่งสุด
อ๋อ หนึ่งสองสาม
มันมีสี่แป๊กพี่
หนึ่งสองสามสี่
มา
อ่าหมดแล้วอะ นี่นะอันนี้สุดละหนึ่งสองสามแค่นี้ไม่ได้แค่
ปล่อย มีทั้งหมด หนึ่งสองสามสุดแล้วสามแป๊กนะครับ
เออมันมีสามแป๊กไงก็เลยงงแต่ว่าข้างข้างบนก็คือสั้นสุดข้างล่างคือยาว
เอาก็สามแป๊กก็พอ ฟันศูนย์ฟันศูนย์ใช่
มันศูนย์อืม
ยิ่งถอยลงมาก็ยิ่งยาว
ศูนย์จุดห้าศูนย์จุดห้าศูนย์จุดสี่ศูนย์จุดสามอย่างนี้
อ่า
แต่ยิ่งถอยลงยิ่งยาวแสดงว่านี่ข้างหน้านี่สั้นสุดตรงนี้ยิ่งยาวคือข้างหน้าสั้นสุดก็อันนี้เอาไว้แต่งนวลศูนย์จุดห้า
อือฮึ ใช่คำนวณ
ถ้าขึ้นมาข้างข้างบนยิ่งสั้นยิ่งสั้น
ลบเส้นเอาลบเส้นสองแป๊กก็ลบเส้นไง
แล้วลบเส้น สองแป๊กลบเส้น
ลบเส้นเนี่ย
อ่าลบเส้นอย่างนี้
ตะแคงก็ได้ลงน้ำหนักไปที่มุมด้านขวาก็ได้อย่างนี้ก็ได้
อืมด้านขวาก็ได้
หรือมุมด้านซ้าย
เอาไว้ลบเส้นอ่า
ลบเส้น แล้วสองแป๊กอ่ะ
สองแป๊กเอาไว้ลบเส้น
โอเคนะจำได้นะ
จำได้
เออเรากำลังฝึกตัดตรงอะไรเนี่ย
<laughs> สั้น ตรงนักเรียนค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด สอนสองแบบสองเวอร์ชันให้ช่าง เปิ้ลกทมเอาไปฝึกหัดตัดนะ นะครับเดี๋ยวจะทบทวนลงกระดาษอีกครั้งหนึ่งนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับบ๊ายบาย